หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวัน รวมทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา ปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลา รวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวาน เพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาท ท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ห้องประชุมพระยาศรีวิสารวาดาอาคารสำนักอธิการบดีชั้น 1 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พลเอกสกล สัจจานิต สมาชิกวุฒิสภารองประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน คนที่ 1 นำคณะสมาชิกวุฒิสภาประชุมติดตามความคืบหน้าการจัดทำแพลตฟอร์มล้านนาสร้างสรรค์ พร้อมแถลงข่าวการจัดทำ Lanna Super App ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจาก 8 จังหวัดล้านนาเข้าร่วมประชุมและแถลงข่าว พลเอกสกล สัจจานิต สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่า วุฒิสภาได้เห็นโอกาสในการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ การใช้ซอฟต์พาวเวอร์จากอัตลักษณ์ประจำถิ่นที่โดดเด่น เช่น การท่องเที่ยว อาหาร และเทศกาลประเพณี โดยได้หารือแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และนักออกแบบท้องถิ่น ทั้ง 8 จังหวัด โดยใช้เศรษฐกิจฐานรากขับเคลื่อนเศรษฐกิจจะสร้างสรรค์ มีการจัดทำแอปพลิเคชัน และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งวุฒิสภาและสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินงาน โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และวิทยาลัยศิลปศาสตร์และเทคโนโลยี CAMT มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้คิดค้นจัดทำแอปพลิเคชัน ซึ่งขณะนี้แอปพลิเคชันมีความสมบูรณ์ และพร้อมที่จะให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้ชื่อ Lanna Super App โดยจะขยายผลต่อยอดการนำร่องที่จังหวัดเชียงใหม่ครอบคลุมไปยัง 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน พร้อมชูให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย เพื่อบรรลุเป้าหมายการเป็นซูเปอร์แอปที่มีความครบสมบูรณ์ และพร้อมให้บริการ ตั้งเป้าหมายให้เป็นเครื่องมือในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและวางรากฐานทางเศรษฐกิจของภาคเหนือตอนบน สนับสนุนการตลาดกลางดิจิทัลในการแลกเปลี่ยนและร่วมกันใช้อัตลักษณ์ของชุมชนล้านนาเพื่อขยายตลาดให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน